สวัสดีค่ะ พบกับรายงานข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลโนนประแดงในสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 29 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2567 เริ่มจากข่าวแรก เทศบาลตำบลโนนประแดงเข้าร่วมประเมิน ITA วันที่ 30 มกราคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเลย ดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งได้กำหนดลงนิเทศให้คำปรึกษาเพื่อยกระดับและความโปร่งใสในหน่วยงานของภาครัฐจังหวัดเลยคณะผู้บริหารปลัดเทศบาลสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนราชการภายในหน่วยงานและผู้รับผิดชอบงานประเมิน ITA เข้าร่วมรับการประเมินดังกล่าวที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลโนนประแดงชั้น 2 โครงการ To be Number One ประจำปีงบประมาณ 2567 คนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดวันที่ 31 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดง มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีคงวิทย์แก้วพิภพ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ To be Number One ประจำปีงบประมาณ 2567 คนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติด ที่โรงเรียนบ้านโนนกกคาเพื่อให้เด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไป โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกกขารองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกกขาปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาล และผู้เข้าร่วมอบรม โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนกกขาเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ร่วมพิธีเปิดงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี 2567 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดง พร้อมด้วยผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่าย เจ้าหน้าที่พนักงาน เข้าร่วมพิธีเปิดงานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ประจำปี 2567 ที่ลานสนามกีฬากลางจังหวัดเลย โดยงานกาชาดดอกฝ้ายบานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นี้
ลมหนาวพัดผ่านภูเรือ ลมเหนือพัดภูกระดึง เฝ้าแต่คิดถึงสาวเมืองเลยที่เคยสัญญาลืมแกงเขียดใส่ผักกาดบ้านเฮา ลืมคำเว้าว่าสิเฝ้าหวนคืนมา คือเงียบไปดนแท้ลาส่งไลน์หา กะบ่เห็นอายคืนนั้นน้องจำได้ก่อ ไผน้อซบอิงอุ่นไอ ริมฝั่งโขงคืนเดือนง่ายห้อยกอดสุดท้ายที่เมืองเชียงคานงานดอกไฟใจอ้ายคือต่อด่วนบขสบ่มีเงาเจ้าจักคัน ปวดใจเจ้าเมื่อลมหนาว ผ่านไทยเลยคือกันตัวกันแก็บใจ คัก พระธาตุสีสองรัก คำหักเฮาเคยเอื้อนเอ่ย หักแล้วหักเลยไทยเลยต้มเลยเฮ็ดใจลำบาก มันก็เจ็บหันแนว ใจแป้วแค่ในอักอัก ช่วยบอกลาถ้าเจ้าเบิดหัก อย่าให้รอคือต่อเยื่อใย ลมหนาวพัดผ่านเมืองเลย ลมเอ่ยพัดไป บอกนา แนมเบิ่งไอ้หมอก
ติดตามข่าวสารเทศบาลตำบลโนนประแดงได้ที่ช่อง YouTube เพจและ Facebook เทศบาลตำบลโนนประแดง หรือเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลโนนประแดง ในวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 042-818-168 วันนี้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ